สวัสดีค่ะ ครูเจไอทีแม่บ้านนะคะสำหรับคนที่ต้องการเข้าเว็บไซต์โรงเรียนไอทีแม่บ้าน ผ่านหน้าคอมหรือโน้ตบุ๊กจะมีอยู่ 3 ช่องทางนะคะ 1 ก็คือคลิกที่ลิงก์ทาง Facebook ที่เราคุยกันทาง Inbox ค่ะ หรือทาง LINE ที่เราคุยกันทาง LINE หรือไม่ทางอีเมลที่ครูเจส่งไปให้ค่ะ ยกตัวอย่างครูเจกดที่ Inbox Facebook นะคะ จะเห็นว่าครูเจคุยไว้แล้วส่งลิงก์ให้แบบนี้ค่ะ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยแบบนี้นะคะ ก็เจอหน้าเว็บไซต์ IT บ้าน หรือถ้าไม่มีลิงก์ลืมลิงก์แล้ว ให้เราเข้า Google ค่ะ พิมพ์คำว่า IT แม่บ้านค่ะ แล้ว Enter ค่ะ เราเจอเว็บไซต์ IT บ้านตรงนี้นะคะ อันดับแรกเลย หรือข้างล่างจะมีเว็บไซต์ itbanschool.teachable.com ค่ะ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ ครูเจขอกดไปที่ itban.teachable.com นะคะ คลิกค่ะ จากนั้นไปที่ Login ให้เราใส่อีเมลของเรา แล้วก็รหัสผ่านที่ครูเจส่งให้ค่ะ อีเมลจะเป็นอีเมลที่เราส่งให้ครูเจนะคะ ส่วน password ส่วนมากครูเจใช้เป็นเบอร์มือถือของเราเองค่ะ sme4u.j@gmail.com ข้างล่างเป็นรหัสผ่านนะคะ ถ้าของนักเรียนคนที่ครูเจสมัครสมาชิกให้ ครูเจจะใส่เป็นเบอร์มือถือนะคะ ให้ใส่เบอร์มือถือของเราได้เลย หรือถ้าเกิดลืมข้างล่างจะมีคำว่า forgot password นะคะ ถ้าเราไม่ลืมให้กดคำว่า login ค่ะ ครูเจใส่รหัสผ่านผิดนะคะ ครูเจขอใส่ใหม่ค่ะ แล้วกด login ค่ะ เข้าได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกด bookmark ตรงนี้นะคะ แล้วกดคำว่าเพิ่ม bookmark ค่ะ ตั้งชื่อไอทีแม่บ้าน หรือพิมพ์เป็นโรงเรียนไอทีแม่บ้านก็ได้นะคะ แล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ แบบนี้ ถ้าเราดูที่บวกจะเห็นว่าโรงเรียนไอทีบ้านก็ขึ้นมานะคะ ถ้าเราทำ bookmark เสร็จแล้ว หลังจากที่เราออกจากระบบไป เราก็กดกากบาทนะคะ ถ้าจะเข้ามาใหม่ เราเพียงเข้าที่แท็บใหม่จะเห็นว่ามีเว็บไซต์ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยแบบนี้ไม่ต้องใส่รหัสผ่านหลายครั้งค่ะ จากนั้นตรงนี้จะเห็นหลักสูตรของเรานะคะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยง่ายๆแบบนี้ค่ะ ข้างล่างจะเห็นว่าครูเจได้ทำคลิปวิดีโอให้เราทั้งหมด 130 วิดีโอ 13 ชั่วโมงเต็มเลยนะคะ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ที่ครูเจสอนในการใช้ตกแต่งรูปภาพให้ขายดีให้โดดเด่นด้วย Canva Pro ค่ะ มีทั้งหมด 130 คลิปเลยนะคะ ครูจะแนะนำว่าให้กดเข้าไปดูทีละคลิปทีละคลิปแบบนี้นะคะ ดูเสร็จก็กดคลิปที่ 2 ดูเสร็จก็กดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าแบบนี้จะเป็นอีบุ๊กนะคะ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ มีแจกไฟที่สวยด้วยนะคะ กดเข้าไปคลิกขวา เปิดลิงก์ในแท็บใหม่ ครูเจทำเป็น Drive สำหรับแจกรูปไว้นะคะ เราสามารถกดที่นี่ PNG แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแนะนำกลุ่มซื้อ Canva Pro และสามารถกดเข้าไปร่วมเข้ากลุ่ม และดูได้นะคะว่ามีคนขายบัญชี Canva Pro ราคาเท่าไหร่ ถูกใจก็เลือกซื้อได้ค่ะ ต่อไปตรงนี้จะเป็นวิดีโอสอนนะคะสำหรับเตรียมอนุบาลก็จะเริ่มตั้งแต่การสมัครบัญชีอีเมลของ Google เลยค่ะ แล้วก็สมัครบัญชี Canva กดดูไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นสมัครบัญชี Canva ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็รู้วิธีการเข้ามาเรียนรู้ในเว็บไซต์ออนไลน์ ไอทีแม่บ้าน ซึ่งสามารถนำความรู้ต่างๆ ที่มีประโยชน์ไปใช้งานได้ทันที และนำไปต่อยอดธุรกิจนำไปสร้างอาชีพหลักอาชีพเสริม สร้างรายได้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลาสนะคะ สวัสดีค่ะ